นักเรียนวันนี้ครูจะมาพูดถึงว่าเฮ้ยอะไรที่มันสามารถเปลี่ยนครูได้จากแต่ก่อนเนี่ยครูเรียนเลขไม่เก่งเลยนะเรียนยังไงก็ไม่เข้าใจแค่ครูเขียนโจทย์มาเนี่ยไม่เข้าใจเลยเข้าใจว่าอย่าว่าแต่ตีความอย่าว่าแต่อะไรเลยเราไม่เข้าใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะจุดเปลี่ยนก็คือว่าเฮ้ยเราลอง เอาโจทย์มาแล้วลองทำซ้ำๆทำซ้ำๆทั้งๆที่ไม่เข้าใจนั่นแหละวันแรกครูก็ลองทำดูใช่ไหมแล้วก็เขียนตามทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมลอกตามมาวันที่2ลบแล้วก็ทำใหม่วันที่3ลบแล้วก็ทำใหม่วันที่4ลบแล้วก็ทำใหม่เชื่อไหมทำแบบนี้ไม่นานประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นก็คือว่าครูสามารถทำโจทย์ข้อนั้นได้โดยที่แบบว่าแทบไม่ได้คิดเลยมันเหมือนกับมันเป็นระบบอัตโนมัติอะที่เราเห็นปุ๊บเราทำได้เลยเราเห็นปุ๊บเราทำได้เลย นักเรียนสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรทักษะมันได้ซึมลงไปในสมองของเราแล้วใช่ไหมเห็นแล้วก็ทำได้เลยวันถัดมาเราก็หาโจทย์มาเพิ่มแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิม ทำซ้ำๆทำซ้ำๆวันถัดมาเราก็ทบทวนตั้งแต่โจทย์ข้อแรกโจทย์ข้อที่2โจทย์ข้อที่3แล้วก็ทำมันซ้ำๆลบแล้วก็ทำซ้ำๆแบบนี้แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะแค่เดือนเดียวแค่เดือนเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนักเรียนจะค้นพบว่าเฮ้ยชีวิตนักเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเลยอะเพราะว่าอะไรเราเห็นโจทย์แล้วเราทำได้เลยทันทีในเรื่องของการแก้สมการเหมือนกันมันเป็นเรื่องของทักษะใช่ไหมฟังดีๆมันเป็นเรื่องของทักษะของการทำซ้ำๆทำซ้ำๆยิ่งเราทำซ้ำบ่อยเราก็จะยิ่งที่จะอะไรนักเรียนทำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นในครั้งถัดไปนักเรียนลองมาดูโจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อนี้นะ 4y ลบ120เท่ากับ 0สิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้นักเรียนดูนะก็คือนี่คือตัวแปรแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นิดนึงก็คือว่ามันมีอะไรมันมีตัวเลข4มันมี120ก็คือว่า4คูณกับ y อยู่แล้วก็120เนี่ยลบกับ 4y อยู่เราต้องการย้ายเจ้าพวกนี้ไปฝั่งตรงข้ามโดยที่เราจะย้ายจากตัวที่อยู่ห่างจาก y มากที่สุดก่อนอันนี้คือ y ใช่ไหมนักเรียนเห็นป่ะ4มันแปะติดกับ y เลยตัวแรกที่เราต้องเริ่มย้ายก็คือ120ย้ายไปทำอะไรดูจากตรงนี้มันลบอยู่ใช่ไหมเวลาย้ายไปเราต้องย้ายไปเป็นบวกบรรทัดถัดมาเราเลยได้ 4y เท่ากับ0บวก120 0บวก120ก็ได้เป็น120ใช่ไหมทุกคน และแล้วเราก็เจอตัวนี้ 4y ใช่ไหมอันนี้เริ่มง่ายแล้วใช่ไหมเราย้าย4ไปทำอะไรย้ายไปหารเพราะมันคูณ y อยู่ใช่ไหมเราจะได้หาร4แบบนี้ นักเรียน y เลยเท่ากับ120หาร4หาร4แบบนี้นะ หารได้เท่าไหร่ 4 1 4 4 3 12 มันก็คือ3อะไร30 นั่นเอง นักเรียนโจทย์ข้อนี้ถ้าใครเพิ่งเจอครั้งแรกดูแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยลองลบแล้วก็ลองทำซ้ำลองลบแล้วก็ลองทำซ้ำทำแบบนี้ประมาณสัก 3-4 ครั้ง นักเรียนจะค้นพบว่าเฮ้ยเราเริ่มทำได้แล้วนะเราเริ่มจับหลักการอะไรบางอย่างได้เราเริ่มจับเทคนิคอะไรบางอย่างได้สิ่งเนี้ยมันเปลี่ยนครูมาแล้วแล้วครูก็เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนนักเรียนอีกเช่นเดียวกัน